นี่เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการติดพัดลมนะครับ เข้ากับ heatsink ตัวนี้นะครับ เป็น heatsink แบบ tower นะครับ ทรงสูงนะครับ ก็ พอดีพัดลมมัน มันไม่หมุนละนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะต้องเอา พัดลมตัวใหม่ครับ แล้วก็ติดตั้งเข้าไปกับ heatsink ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวดูวิธีติดตั้งนะครับ ครับ ตัวนี้นะเป็นพัดลมของ Cooler Master นะครับ ที่ผมจะเอามาติดกับ heatsink ทรงสูงนะครับ อ่า นี่ตัวนี้นะฮะซื้อมาประมาณสองปีแล้วนะครับ นี่เป็นสเปคของมันนะครับ ผมจะเอาฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ติดเข้าหา heatsink นะครับ ตัวพัดลมเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ มันก็จะหมุนหมุนหมุนแล้วก็ดูดลมออกมาทางด้านนี้นะครับ เราก็จะมีพัดลมอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะดูดออกไปนอกเคสนะครับ โอเค แล้วก็ต้องมีตัวนี้นะครับ ตัวยึดยึด heatsink นะครับ ตัวนี้ ผมไม่แน่ใจว่านี้ผมซื้อมาหรือมันมาอย่างไงนะ แต่แต่ในกล่องรู้สึกมันจะไม่แถมตัวนี้มาให้ด้วยครับ ตัวนี้คิดว่าเราต้องไปซื้อเองต่างหากนะครับ ก็เดี๋ยวติดอันนี้เข้ากับ heatsink อย่างนี้ อ่า อ่า น่าจะติดประมาณนี้ โอเค กรอบเจ้าตัวยึดตัวนี้นะครับ เข้ากับตัวพัดลมก่อน โอเค ได้ละ ก็ขันพอตึงมือก็พอนะ ถ้าแน่นมากเดี๋ยวพลาสติกมันจะแตกนะครับ โอเค น่าจะได้ละ ทีนี้ก็เอาตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เป็นยางรองกันกระแทกนะครับ ระหว่าง อ่า มันจะ มันจะรองตรงหน้าสัมผัสของฮีทซิงค์นะครับ ไม่ให้มันกระแทกกับ อ่า พัดลมดูดอากาศโดยตรงนะครับ ก็คือจะมียางรองให้ตัวนี้ จะใช้ยางรองสี่ชิ้นตัวนี้ครับ ติดทั้งสี่มุมนะครับ ปิด ปิดตรง ปิดตรงหัว หัวน็อตเอาไว้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปประกอบเข้ากับตัว ฮีตซิงค์ นะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ ตรงเขี้ยวตรงนี้ครับ มันจะลงล็อก ตรง ฮีตซิงค์ ได้พอดีเลยนี่ฮะ เป๊ะเลยครับ ส่วนด้านล่างก็ เอาไปเกี่ยวตรงด้านล่างนะครับ ก็จะเรียบร้อย โอเค อยู่แล้วครับ แน่นแล้ว ก็เอาสายไฟของพัดลมดูดอากาศนะครับ ก็เสียบเข้าไปตรงนี้ โอเค เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดตัว cpu แล้ว โอ้นี่มีแสงด้วยเฮ้ย สวย โอเค ลองเอามือไปอังดูครับ ว่ามันหมุนเปล่า โอเค หมุนแรงใช้ได้เลยนะฮะ โอเคเลย ครับ เพราะพัดลมตัวเดิมเนี่ยมันมันไม่หมุนแล้ว ไม่รู้มันเป็นไรครับ คือต้องใช้นิ้วช่วยผลักมันก่อนมันถึงจะหมุนต่อได้นะ โอเคเนี่ยอันนี้ก็น่าจะเรียบร้อยแล้ว โอเคนะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์เพื่อนๆนะครับ ที่จะกำลังจะติด ฮีตซิงค์ แบบ tower แล้วก็ อาจจะติดพัดลมนะครับ ซื้อพัดลมมาติดยังไงนะครับ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ